เหตุใดการวิ่ง ห้า กิโลเมตร ถึงเปลี่ยนชีวิตได้ จากงานวิจัยนะครับพบว่าการวิ่งนะครับเพียง ห้า กิโลเมตร ก็เพียงพอนะครับที่จะกระตุ้นการใช้ออกซิเจนของร่างกาย หรือว่า วี โอ ทู Max ให้สูงขึ้น ซึ่งก็สัมพันธ์นะครับโดยตรงกับการลดความเสี่ยงโรคหัวใจแล้วก็เบาหวาน ในเวลานะครับแค่ สามสิบ นาทีเนี่ยร่างกายยังหลั่งพวก บี ดี เอ็น เอฟ นะครับซึ่งถือว่าเป็นโปรตีนนะครับที่ช่วยซ่อมแซมสมองเสริมความจำแล้วก็ลดโอกาสซึมเศร้า ห้า เค นะครับถือว่าเป็นระยะนะครับที่พอดีไม่เสี่ยงบาดเจ็บสูงเหมือนกับการวิ่งมาราธอนแต่เพียงพอนะครับที่จะสร้างวินัยแล้วก็ฟื้นฟูการเผาผลาญแล้วก็ต่อยอดนะครับสู่การวิ่งระยะไกลได้ เพราะฉะนั้นนะครับการเริ่มต้นด้วย ห้า กิโลเมตร ไม่ใช่แค่การวิ่งแต่คือก้าวแรกนะครับของสุขภาพแล้วก็ชีวิตใหม่ของคุณ